แม่อ้อมแยกกรงเขาใช่ไหมคะ ลาเต้นอนไม่ค่อยหลับลาเต้นอนคนเดียวไม่หลับนะ แต่พอแม่อ้อมเอาหมูหวานมาอยู่ด้วย ลาเต้นอนค่ะนอนหลับนะคะแล้วก็แบบ ดูมีความสุขอะนะนี่กรงมันเล็กไง เดี๋ยวตอนกินข้าวแม่อ้อมจะแยกแล้วก็เดี๋ยวแม่อ้อมจะดูอีกทีนึงแต่ว่าอันนี้ให้เขาอยู่กันมาหลายชั่วโมงแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า กรงมันเล็กไงแม่อ้อมก็สงสาร ไม้นี่มันอ่อนไปไม่รู้อันเนี้ย อันนี้อันใหม่นะไม่เหมือนอันเก่าอันเก่ามันแข็งแรงกว่าหรือเปล่าแม่อ้อมก็ไม่รู้อันนั้นของก๊วยเจ๋งเขาไงอันนี้อันใหม่ ลาเต้แบบนอนได้อะปกติลาเต้เขาไม่นอนนะเนี่ย 2-3 วันที่ย้ายมาเนี่ยลาเต้เขาไม่นอนเหยียดตัวอย่างนี้นะคะเขาจะนอนแบบ เหมือนเขานอนไม่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะอยู่คนเดียวเหงาอะไรก็ไม่รู้อะ มาดูนายหวานดิคะ หวานก็ดูเหงาๆนะไปอยู่ตรงนู้นแม่อ้อมก็อุตส่าห์ให้กรงติดกันแล้ว คือว่า ไม่ให้อยู่ไกลกัน แล้วถ้วยหญ้าเนี่ยมันมีถ้วยใหญ่ถ้าถ้วยใหญ่มาวางปุ๊บมันจะเกะกะทันทีเลยไง ถึงได้ให้อยู่คนละกรงแล้วพออยู่คนละกรงแต่เต้ก็ไม่หลับแบบนี้ไม่นอนแบบนี้นะคะจะนอนอีกอย่างหนึ่งแม่อ้อมก็สงสารเหมือนกันแหละ <laughs> หวานแววตาเขาแบบว่ามีเขาเรียกว่า สดใสขึ้นมานิดนึงได้อยู่กับลาเต้ค่ะ ถ้าอยู่คนเดียวหน้าเขาจะเศร้าๆ <laughs> คนเขารักกันนะ เห็นไหมคะ ขอให้ได้อยู่กันอยู่ด้วยกันเนี่ยนอน ลาเต้หลับแบบ ปกติที่เขาอยู่ด้วยกันตรงนู้นนะคะกรงใหญ่เขาก็นอนอย่างเงี้ยค่ะ แต่แม่อ้อมสังเกตดูหลายวันแล้วที่จากที่เขาย้ายเขาด้วยกันนี่แหละถึงได้สังเกตว่าลาเต้ไม่ยอมนอนแบบนี้เลยนะลาเต้จะนอนแบบ แป๊บๆลาเต้ไม่นอนยาวขนาดนี้แม่อ้อมก็ไม่เข้าใจคือไม่เข้าใจเขาอะแล้วถ้าหากว่าเกิดใครใดคนหนึ่งไม่อยู่เนี่ยมันจะเป็นยังไงอันนี้สิ่งที่แม่อ้อมน่าเป็นห่วงมากๆลาเต้เขานอนหลับอย่างนี้นานแล้วนะคะ ตั้งแต่แม่อ้อมถ่ายครั้งแรกจนเนี่ยเขาหลับแบบมีความสุขมากหลับนานแล้วนะคือ ปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่าแม่อ้อมลงมานั่งเนี่ยเขาก็จะขยับตัวถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะแยกกรงกันลาเต้จะไม่นอนเหยียดตัวแล้วก็ หวานก็จะไม่นอนแบบนี้คือจะหลับไม่สนิททั้งสองคนเลยแต่เนี่ยแบบหลับสนิทลาเต้หลับนานมากแล้วเนี่ยค่ะตั้งแต่แม่อ้อมยังถูบ้านเริ่มต้นถูบ้านจนถูบ้านเสร็จเนี่ยลาเต้ก็หลับอยู่อย่างเงี้ย โอ้ยจะให้แม่ทำยังไงดีล่ะเนี่ยลูกเอ้ย <laughs> ก็ไม่เป็นไรอะค่ะแม่อ้อมก็ตั้งไว้อย่างเงี้ยแหละค่ะจับเขาแยกกันบ้างอะไรกันบ้างให้อยู่ด้วยกันบ้างก็แล้วกันเพราะว่าถ้ากลางคืนอะแม่อ้อมกลัวว่ามันจะอึดอัดตอนที่แม่อ้อมไม่อยู่เพราะว่าอีกอย่างเรื่องกินเรื่องอยู่ด้วยเรื่องอาหารเรื่องหญ้าเรื่องอะไรพวกนี้ด้วย มาสุมอยู่กรงเดียวกันไม่ได้ไงคะมันกรงเล็ก ดูหวานเนี่ย เหมือนกันทั้งสองตัวค่ะหลายวันที่แยกเนี่ยสองตัวก็คือนอนหลับไม่สนิท กุ้มใจเลยอ้อมแล้วกุ้มใจเลยถ้าตัวที่เขาอยู่คนเดียวเขาก็จะอยู่ของเขาคนเดียวอย่างเงี้ยเขาก็จะปกติเขาจะไม่ซีเรียสอะไรในอย่างมารุเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนก็ได้มารุนี่เขาจะไม่สนใจใครทั้งสิ้นคือเขาเป็นอะไรแหละกระต่ายที่ค่อนข้างปลีกวิเวกแล้วก็โลกส่วนตัวสูงนะคะ จ้าเขาก็เป็นเขาอย่างนี้ ลิก็ปกติคิวก็ปกตินะคะ ส่วนต้านี่แม่อ้อมไม่อยากจะพูดเลยเยอะมากค่ะ รู้เกินเมื่อคืนก็แม่อ้อมก็ตีไปหลายรอบ ดื้อค่ะ ยิ่งนับวันก็ยิ่งรู้มากยิ่งดื้อมากเนี่ยแม่อ้อมก็เบื่อเหมือนกันจะเอาไปปล่อยวัดเหมือนกันเนี่ยบางทีแม่อ้อมก็บอกนะจะเอาไปปล่อยวัดเนี่ยดูค่ะดูค่ะจะเอาไปปล่อยวัดแล้วรำคาญเบื่อ เห็นไม่ได้เลยเห็นแม่ไม่ได้แทะกรงมั่งอะไรมั่งเนี่ยแม่เบื่อเข้าใจไหม แม่จะเอาไปปล่อยวัดแล้วเนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหมคะเนี่ยอย่างเงี้ย เอารำคาญเอาไปปล่อยวัดเลยไปอยู่วัดนู่นวัดสมานนู่นกระต่ายเยอะเอาไปทิ้งเลยแม่จะเอาไปทิ้ง